ครับบนเวทีครับเป็นการชกของอดีตรองแชมป์เป็นโลกชาวไทยในรุ่น 140 ปอนด์ครับวันนี้ขึ้นมาชกในพิกัด 147 ปอนด์นะครับมุมแดงนั่นก็คือ เผด็จศึกเรือใบไข่มุกนะครับคนนี้นะครับ ชกกับนักมวย ชาวไทยด้วยกันนะครับ วีซ่า ปรวิทยิมนะครับ คู่นี้ พิกัด 147 ปอนด์กำหนด 6 ยกนะครับ เรือใบไข่มุกนะครับกางเกงสีดำสีเข้มกว่านะครับคุณ เผด็จศึกเรือใบไข่มุกครับอดีต รองแชมป์โลกวันนี้ก็ขึ้นมา อุ่นกำปั้นแล้วครับชกกับนักมวยไทยด้วยกันครับวีซ่าปรวิทยิม วันนี้ก็ น้ำหนักก็ขึ้นมา 147 ปอนด์ครับสำหรับ เผด็จศึกเรือใบไข่มุกยิม นี่เป็นนักมวยกำปั้นหนักคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับ เผด็จศึกนี่ชกมา 17 ไฟครับชนะ 15 แพ้ 2 ครับไม่มีเสมอแต่ว่าชนะน็อกถึง 13 ไฟครับชนะ 15 นี่ชนะน็อกไปซะ 13 นะครับ วีซ่า พยายามดันเผด็จศึกไปแล้วพยายามจะยิงหมัดครับ เผด็จศึก ยับซ้ายไว้ ยิงขวาเฉียดไป วีซ่าเดินเข้าไป ยับซ้าย วีซ่ายิงขวา เผด็จศึกฮุกขวาเข้าที่ลำตัวมาวันนี้วีซ่ามาสู้นะครับวีซ่าปรวิทยิมนี่เป็นนักมวยไทยนะครับแต่ว่า มีเชื้อสายอินเดียนะครับ รูปทรงมวยใช้ได้ครับมาสูงยาว แล้วก็ หน่วยก้านดีนะครับ แต่เผด็จศึกนี่ถือว่าแกร่งครับเพราะว่าเป็นนักมวยอดีตแชมป์เป็นรองแชมป์เป็นโลกของเมืองไทยมาก่อนนะครับ ครับยกแรกยังไม่มีอะไรครับเผด็จศึกลองกำปั้นของวีซ่าดูครับวีซ่าฮุกซ้ายจับซ้ายยิงขวา โอ้โหมาออกมาใช้ได้ครับสำหรับวีซ่า เผด็จศึกยับซ้ายยับซ้ายสองหมัดมาแล้วยิง ซ้าย ความมั่นใจยังอยู่ที่เผด็จศึกแล้วครับ เพราะว่า ในเรื่องประสบการณ์บนเวทีนั้นเยอะกว่าครับ เผด็จศึกยับซ้ายฮุกซ้ายขวามาเป็นชุดครับวีซ่าต้องถอยออกมา วีซ่าเดินเข้ามาครับไม่กลัวเผด็จศึกครับ เผด็จศึก ถอยมา ก้าวกอดครับ ยกแรกนี่ก็ดูชั้นดูเชิงกันก่อนแล้วครับ นี่ถือว่าเป็นมวยใหญ่ของเมืองไทยคู่หนึ่งครับ147 ปอนด์นี่ มวยสากลนี่ของเมืองไทยนี่ไม่ค่อยมีนะครับ เผด็จศึกยัดซ้ายไป2หมัดหมดยกที่1มาดูภาพช้าของยกที่1นะครับเผด็จศึก ก็ ยังออกหมัดยังไม่ค่อยรุนแรงนะครับเป็นคล้ายๆดูเชิงไปก่อนครับจะออกหมัด เริ่ม แล้วก็ยิงซ้ายขวาก็มีหมัดอัปเปอร์คัตเป็นหมัดชุดนะครับสำหรับเผด็จศึก ครับมาดูกันครับยกที่2ของมวย147 ปอนด์นะครับเผด็จศึก เรือใบไข่มุกนะครับ นักชกอดีตรองแชมป์เป็นโลกของเมืองไทยครับ เผด็จศึกยับซ้าย2หมัดและวนไป วีซ่าปรวิทย์ยิมนี่ หน่วยก้านดีครับ ยับซ้ายยาวๆมาเผด็จศึก พยายามใช้ความเร็วครับ ความเร็วนั้นเผด็จศึกเร็วกว่าแน่นอนครับ วีซ่าก็ยิงมายังไม่โดนเผด็จศึกเลยนะครับเผด็จศึก โชว์แล้วครับโชว์ความเร็วครับออกหมัดก่อนครับยับซ้ายยับซ้าย ยับซ้ายยับซ้าย วีซ่าพยายามจะสืบทางมายิงขวามา กะทิ้งทางไหลแต่ว่ายังไม่โดนครับเผด็จศึกโต้ด้วยขวาขวาลำตัวอีกครับ วีซ่ายังเฉยเดินเข้ามาเผด็จศึกวนออกมาแล้วยิงขวายับซ้ายวนออกมาอีกมา วีซ่ายังจับจุดไม่ถูกครับ ยับซ้ายมา เผด็จศึก อาศัยความเร็วกว่าครับ ยับซ้ายไว้ยับซ้ายไว้ มาวีซ่ายังนึกไม่ออกครับว่าจะทำอะไรดีครับเป็นฝ่ายสืบเท้าเข้าไปเผด็จศึกยับซ้ายไว้ วีซ่าเดินเข้าไป วีซ่าเดินเข้าไปมา หาโอกาสครับหาช่องทางอยู่ครับวีซ่าพยายามหาช่องทาง เผด็จศึก วนออกมา ยับซ้าย เผด็จศึกยับซ้าย วีซ่าสืบเท้าเข้าไปเผด็จศึกยับซ้ายมายังติดนวมของวีซ่าอยู่วีซ่ายิงขวามา ออกมาแต่ว่าไม่โดน โดนมาทุกซ้ายเข้าที่ลำตัว2หมัดครับสำหรับวีซ่าเผด็จศึกฮุกซ้ายทิ้ง วีซ่าเป็นฝ่ายเดินนะครับไม่กลัวอดีตรองแชมป์เป็นโลกแต่อย่างใดครับเป็นฝ่ายเดินเข้าไป ยับซ้าย เผด็จศึกถอยออกมา ครับได้สองหมัดครับวีซ่ามาแต่ก็ยัง ไม่ตรงเป้าแล้วครับ เผด็จศึกอัปฮุกซ้ายเข้าไปลำตัว ติดท่อนแขน วีซ่าเดินเข้าไป เผด็จศึกยิงขวามา ยับซ้าย ฮุกซ้ายสองหมัดเข้าที่ลำตัววีซ่าไม่เป็นไรครับวีซ่ามาตอนนี้เจอหมัดชุด เผด็จศึกยิงขวาอีกครับ วีซ่า ต้องถอยออกมาครับเผด็จศึกฮุกขวาเข้าที่ลำตัวฮุกขวาขวาซ้ายชัชชีคองยิงซ้ายขวาลำตัวหมดยกที่สอง ครับภาพช้าในยกที่สองยกที่ผ่านมานะครับ วีซ่าเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับมาแต่ว่าออกหมัดช้ากว่าเผด็จศึกซึ่ง ความรวดเร็วนั้นเหนือกว่าครับแล้วก็ตอนปลายยกนั้น วีซ่าโดนหมัด ฮุกซ้ายขวาเข้าที่ลำตัวนะครับแต่ยังทนได้ครับ มาดูกันครับยกที่3คู่นี้กำหนด6ยกนะครับในรุ่น147ปอนด์ วีซ่าเดินเข้าไป ฮุกซ้ายฮุกซ้าย2ที เผด็จศึกฮุกซ้ายเข้าที่ลำตัวได้หมัดหนึ่งครับมาหมัด แต่วีซ่ามาวันนี้เรียกว่ามาดีครับไม่มียุบครับวีซ่าเป็นฝ่ายเดินเข้าไปทานแรกด้วยเผด็จศึกฮุกขวาเข้าที่ลำตัว วีซ่าฮุกซ้ายฮุกซ้าย ขวาเข้าที่หน้าซ้ายเข้าที่ลำตัว วีซ่ายังเฉยครับคุณชกได้ชกไปเดี๋ยวผมขอสักหมัดนะครับขอทีเด็ด พยายามเดินเข้าไปอีก หยับซ้ายมายังไม่ถึง เผด็จศึกวนออกมา เผด็จศึกยับซ้ายมาวีซ่านี่ ชื่อนี้เรียกว่าเป็นชื่อใหม่เอี่ยมเลยนะครับวงการมวย ยังไม่รู้จักครับแต่วันนี้ชกได้ ใช้ได้ครับมารูปร่างหน้าตาหล่อเหลาด้วยนะครับ เผด็จศึกฮุกซ้ายโอ้ยอัปเปอร์คัตซ้ายเข้าที่หน้า แล้วนาวีซ่าหงายไปเผด็จศึกเดินเข้าไป วินาทีทองหรือเปล่ามาวีซ่าตั้งหลักได้ครับยับซ้ายสกัดไว้ เผด็จศึกฮุกซ้ายกระเด็นตัวโอ้โหเตือนก็โดนที่จุดสำคัญนะครับจุดสำคัญจุดนี้ ถ้าชก โดนนี้ก็ถือว่าผิดกติกานะครับนะครับไม่เป็นไรครับกรรมการเตือนว่าอย่าชกต่ำนะครับ เผด็จศึกเดินเข้าไป เผด็จศึก ชกจนเหนื่อยแล้วครับต้องถอยออกมาหายใจบ้างครับวีซ่า อัปคัต ขวามา ยับซ้ายเข้าไปวีซ่า ยับซ้ายเข้าไปมา เผด็จศึกสืบเท้าเข้าหาฮุกขวาเข้าที่ลำตัวซ้ายเข้าที่หน้าซ้ายที่หน้า ซ้ายขวาซ้าย วีซ่าโดนเข้าไปหลายขนาดครับยกที่3ยกนี้ เผด็จศึกขวาตามด้วยซ้ายเข้าที่ลำตัวครับมาวีซ่ายังเฉยครับวันนี้มาดีมากครับวีซ่า ยังเฉยครับ สู้ต่อครับ ต้องผ่อนกันบ้างครับเมื่อสักครู่ต่างฝ่ายต่างออกแรงไปเยอะ วีซ่า เฉยครับเผด็จศึกยับซ้ายแล้วถอยออกมา ถอยมาผ่อนเอาแรงนะครับ ยับซ้าย ฮุกขวาซ้ายเข้าที่หน้าอีก10 วินาทีจะหมดยกที่3เอาละครับมาวีซ่ายิงซ้ายขวาแล้วเข้ากอดหมดยกที่3ชมภาพช้าของยกที่3นะครับ ยกนี้วีซ่าบุกเข้าไปฮุกซ้าย2หมัดและตามด้วยขวาครับ แต่ว่ายังไม่โดนเต็มหมัด มาโดนหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายเข้าที่ปลายคางเข้าไปจนหน้าหงายเหมือนกันครับสำหรับ วีซ่า ช่วงปลายยกครับ แลกหมัดกันดูเดือดครับ ยกที่4ครับ คู่นี้ถือว่าสู้กันดุเดือดนะครับ เผด็จศึก ศักดิ์ศรีบนเวทีประสบการณ์บนเวทีนั้นเหนือกว่าวีซ่าเยอะครับแต่วันนี้วีซ่าก็มาสู้ดีครับ วีซ่ายับซ้าย เอาละครับโอ้หมัดซ้าย อกซ้ายสองหมัดวีซ่าก็โต้มาด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันมาครับแลกกันซ้ายซ้ายกับขวา ซ้ายก็ขวาก็ที่ลำตัวเข้าไปวีซ่าถอยออกมาเผด็จศึกลงไปยิงซ้ายเฉียดลำตัวไปเผด็จศึกยิง ซ้ายมาเป็นหมัดชุดครับมาทีละสองสามหมัด ครับ มาอยู่กลางเวที ซ้ายตามด้วยขวาลำตัวครับ วีซ่ายังเฉยครับวีซ่า เผด็จศึกทำยังไงดีครับมาวีซ่าโดนเข้าไปหนักๆก็ยังไม่หล่นนะครับ เผด็จศึกฮุกซ้ายลำตัว วีซ่า ตั้งการ์ดแน่นครับการ์ดแน่น ยังทำอะไรกันไม่ได้ ซ้ายก็ที่ชายโครงอีกหมัดครับ วีซ่าโดนเข้าไปแต่ยังเฉย เผด็จศึกขวาซ้ายตรงก็ที่ลำตัวอีกซ้ายยับซ้าย วีซ่ายับซ้ายโต้มา เผด็จศึก ซ้ายสองหมัดซ้ายสองหมัดก็เจอซ้ายสองหมัดของเผด็จศึกเหมือนกัน ขวาลำตัวซ้ายลำตัว ซ้ายซ้ายลำตัวอีก อ้าวเผด็จศึกโต้มาซ้ายหนักๆซ้ายขวาอีกทีหนึ่ง มา เผด็จศึกยิงขวาก็ที่ลำตัววีซ่ามาสักครู่ก็ได้หมัดสวยๆเหมือนกันครับ วีซ่า ครับจ่ายที่ชายโครงมาโดนเข้าไปหลายหมัดแล้วครับสะสมมาครับซ้ายชายโครงอีกครับวีซ่า หยับซ้ายยิงขวา ยังติดหมัดอยู่ครับ วีซ่ายังทนได้ครับ ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าไป เผด็จศึกยับซ้าย เผด็จศึกยับซ้ายไว้ ยับซ้ายขวาซ้ายก็ที่ลำตัวอีกมา กรรมการเตือนครับว่าระวังอย่าชกใต้เข็มขัดนะครับสำหรับเผด็จศึก วีซ่าซ้ายมาสองหมัดยังคร่ำไป เผด็จศึกยิงขวามา เผด็จศึกซ้ายขวาตามด้วยซ้ายเอาละครับโต้กันมา วีซ่าพยายามดันไปและซ้ายซ้ายขวา สามหมัดขวาไม่โดน หมดยกที่สี่ ดูภาพช้าของยกที่สี่นะครับ เผด็จศึกก็พยายามจะเน้นๆซ้าย